โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาเอาชีวิตรอด นะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกาะนะทุกคนในซีซั่นติดเกาะนะครับทุกคนวันนี้ ใน EP ที่8 part ที่8ครับผมต่อจากเอาชีวิตรอดธรรมดานะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับทุกคนมีเนื้ออยู่ สองก้อนนะครับผมโอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีที่นอนนะครับทุกคน ทำยังไงดีครับผม แต่ว่ามีไม้แต่ว่าไม่มีแกะนะครับทุกคน ผมต้อง ขุด หลุมฝังไว้ก่อนนะครับผมฝังตัวเองไว้ก่อนนะครับทุกคน ต้องอยู่ให้รอดนะครับผม โอเคครับผมขุดดินกันครับผม ขุดดินพรางตัวกันครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ขุดดินพรางตัวเรียบร้อยครับผม โอเคครับทุกคนแบบนี้ผมต้องรอ ให้ถึงเช้านะครับผม เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย โอเคครับทุกคนเช้าแล้ว ตอนนี้ผมมีดินอยู่4อันนะครับผม โอเคครับทุกคนผมต้อง ตามไปขุดไม้ก่อนนะครับผมตอนนี้ ผมต้องไปขุดไม้ก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนผมไปขุดไม้ก่อนนะครับผม มีไม้แค่เดียวนะครับทุกคน ทุกคนมีน้ำวนด้วยครับผมน้ำดูดด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนมาดูกัน ผมต้องมา ขุด ต้นไม้ก่อนนะครับทุกคน ผมต้องไปขุดบนที่ดินนะครับผม เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมมาดูแถวนี้กันนะครับผม น่าจะมีของดีนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนครับผมเจอ เฮ้ยทุกคน เจออะไร ดูดิครับ เจอกล่องครับทุกคน มีเทียนตั้ง64อันเลยครับทุกคน ผมต้องเอา เรือด้วยนะครับผมแล้วก็เอาเป็ดด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องชี้เป็ดก่อนนะครับทุกคน งั้น ไม่มีของกินเลยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนปลาติดแล้วครับผม โอเคครับทุกคน ผมต้องตกปลาไว้ก่อนนะครับผม เพื่อการใช้ชีวิตรอดยาม วิกาลนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตกปลาไปเรื่อยก่อนนะครับผม รีบดึงเกินไปนะครับผมเมื่อกี้นะครับทุกคน โอ้โหผมรีบดึงเกินนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพานั่งเรือไปตกเป็ดนะครับทุกคน ผมต้องเฮ้ยผมลืมเอากล่องครับทุกคนมีกล่องด้วยผมเอากล่องก่อนนะครับผม เจอของดีแล้วครับทุกคนเจอกล่องแล้วก็เจอเป็ดด้วยนะครับทุกคน ดูดิครับผม โอ้โชคดีเลยครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาของไว้ก่อน ผมต้องไปตกเป็ดก่อนนะครับทุกคน เฮ้ย ผมไม่กลัวผมไม่กลัว ผมต้องลงน้ำครับทุกคน ต้องลงน้ำลงน้ำ มาดิครับมาดิครับ โอเคผมต้องขึ้นเรือไปครับทุกคน เฮ้ยทุกคนมีเกาะตรงข้ามด้วยครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาขี่เรือ ไปนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนมีกล่องอะไรครับทุกคน เฮ้ยมีกล่องอะไรด้วยครับทุกคนดูดิ ผมต้องเก็บของไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมต้องใช้ชีวิตรอดในเกาะนี้นะครับผม มีปลา6ตัวนะครับทุกคน ก็เอาเป็ดไว้ก็เอาไฟไว้ด้วยนะครับผม เอาเนื้อซอมบี้ไว้ด้วยโอเคครับทุกคน มีกล่องอะไรครับทุกคนดูดิไปดูกันครับผม เฮ้ยทุกคนมีหมวกด้วยเดี๋ยวผมลองเอาหมวกมาใส่ดูครับผม เฮ้ยทุกคนมีฟองน้ำด้วยครับผมเดี๋ยวผม ลอง เล่นน้ำดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เฮ้ยทุกคนกันน้ำได้ครับทุกคนโอเคครับผม ได้ของดีมาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปเอาเป็ดก่อนนะครับผม ต้องเอาเป็ดตกปลาก่อนนะครับผมทุกคน ไม่งั้นไม่มีอาหารกินนะครับผม โอเคครับผมได้แล้ว1ตัวครับทุกคน โอ้โหทุกคนได้ปลาแล้ว การ์ตูนด้วยครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวใกล้จะค่ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไป เกาะตรงที่ผมเกิดก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเกาะนี้เป็นที่เอาไว้ ใช้ชีวิตรอดนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็เป็นใน part ที่9 part ที่8นะครับทุกคนนะครับผม โอเคครับผมผมจะขึ้นเรือนะครับผม ขึ้นจากเรือ โอเคครับทุกคนใน part ที่8นะครับทุกคนขึ้นเรือไม่ได้นะครับผม ขึ้น ไม่ใช่นะครับผมพูดผิดนะครับทุกคน ขึ้นฝั่งไม่ได้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไป ฆ่า แบทแมนกันนะครับผม โอเคครับผมในการที่เกาะครั้งนี้มาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยยังไง มาดิครับ มาดิ เฮ้ย ถ้าผมตอนนี้ผมก็ จะเป็น part ที่9เลยนะครับทุกคน ไปดูกันต่อที่ part ที่9เลยครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด Subscribe กด Like กด Share ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปใน part ที่9ต่อไปนะครับทุกคน ขอบคุณครับ